วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ ใบไม้สองชนิด ที่มีประโยชน์ ในการทำเกษตรนะครับผม ชนิดแรกเนี่ยพวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามีการเผยแพร่ประโยชน์ของ ใบชนิดเนี้ย กันอยู่ แพร่อย่างแพร่หลายนะครับผมเราจะรู้จักกัน พอกันพอสมควรนะครับผมนั่นก็คือ ใบก้ามปู หรืออาจจะเรียกอีกชนิดหนึ่งว่า ใบช้ำชา ใบจามจุรีแล้วแต่ใครจะเรียกแบบไหนนะครับผมก็มีอยู่หลายชื่อ แต่ก็เป็นพืชชนิดเดียวกันนะครับผม ใบก้ามปูเนี่ยจะโตเร็วมากนะครับผมต้นที่เห็นอยู่เนี่ย อายุแค่สามปีเองนะครับผมต้นก็สูงใหญ่ โตมากเลยนะครับผมแค่สามปีเนี่ยกิ่งก้านสาขาเขาเยอะนะครับผม สิ่งที่เราจะมาพูดถึงก็คือใบของใบก้ามปูที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรนะครับผม ใบก้ามปูเนี่ยมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม ใบก้ามปูที่ร่วงลงพื้นนะครับ ใบแห้งที่ร่วงลงพื้นเนี่ยช่วงที่เขาผลัดใบเนี่ยใบเขาเป็นใบเล็กและก็จะมีจำนวนมาก นะครับผม ใบก้ามปูประโยชน์ของมันก็คือมันมี ไนโตรเจนสูงนะครับผมไนโตรเจนสูงในใบก้ามปูเนี่ยถ้าเราเอาไปหมักทำปุ๋ยเนี่ยแล้วเอาไปใส่ต้นไม้เนี่ยพืชก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับผมนี่คือประโยชน์ของใบก้ามปู ต้นก้ามปูเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับผมเพราะฉะนั้นพืชตระกูลถั่วเนี่ยจะมีไนโตรเจนสูงทุกชนิดนะครับผม นี่คือใบก้ามปูนะครับใบก้ามปูที่ขายกันอยู่นะครับผม ตามร้านเกษตรใน Lazada ใน Shopee นี้มีขายหมดนะครับผม ถ้าเอาไปผสมดินปลูกเนี่ย ดินปลูกถุงหนึ่งเนี่ยก็ราคาห้าสิบบาทจะแพงกว่าดินปลูกธรรมดานะครับผม ดินปลูก ถ้าผสมใบก้ามปูเนี่ยเขาจะขายราคาถุงละห้าสิบบาทซึ่งดินปลูกปกติเนี่ยจะขายราคาประมาณยี่สิบห้าบาทน้ำหนักประมาณห้ากิโลนะครับผม แต่ใบก้ามปูถ้าผสมใบก้ามปูเนี่ยราคาจะสูงกว่าหรือเขาจะขายใบก้ามปูล้วนเนี่ย อาจจะมีทั้งใบหยาบคือใบที่ยังไม่ได้ปั่นละเอียดถ้าใบหยาบๆเนี่ยขายกิโลละห้าสิบบาทหรือหกสิบบาทเลยนะครับผมเฉพาะใบอย่างเดียวนะครับผมใบก้ามปูเพราะฉะนั้นมูลค่ามันมันก็สูงพอสมควรนะครับ แล้วถ้าเราเขาเอาไปหมักปุ๋ยเนี่ย กิโลหนึ่งเป็นร้อยนะครับผมเอาไปหมักเอาไปหมักแล้วนะครับหมักด้วยใบก้ามปูล้วนเนี่ยทำเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยราคากิโลหนึ่งเป็นร้อยเลยนะครับสำหรับใบก้ามปู เราอาจจะเคยเห็นคลิปทางสื่อโซเชียลนะครับผม ว่าเขาเอาใบก้ามปูเนี่ย บางคนเนี่ยปลูกต้นก้ามปูเพื่อ เก็บใบขายอย่างเดียวนะครับผมปลูกเป็นแปลงเลยนะครับผมมีที่ห้าไร่สิบไร่เนี่ย ปลูกต้นก้ามปูเพื่อจะกวาดใบขายอย่างเดียวเลยก็มีนะครับผมมีคนทำอาชีพนี้อยู่เพราะฉะนั้น มูลค่าของใบก้ามปูถ้าเราเห็นประโยชน์เนี่ย ตามสถานศึกษาตามสถานที่ราชการจะนิยมปลูกใบก้ามปูกันเยอะนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์นะครับผมก็จะเอาใบก้ามปูกวาดแล้วก็เผาไฟหรือไม่ก็เอาไปทิ้งนะครับผมแต่คนทำเกษตรเนี่ย จะมองว่าใบก้ามปูมีประโยชน์มาก ฝักใบก้ามปูเนี่ยครับผมก็ จะเป็นอาหารของวัวแล้ว ของควายเนี่ยเป็น สัตว์ประเภทเคี้ยวเอื้องเนี่ยก็จะชอบทานมากและให้ประโยชน์ กับสัตว์ประเภทนี้มีธาตุอาหารสูงนะครับผม มีสารอาหารเนี่ยอยู่สูง เพราะฉะนั้นใบก้ามปู ถึงแม้เราจะใช้อะไรมันไม่ได้นะครับผมปลูกไปเนี่ยใบกินไม่ได้ต้นกินไม่ได้แต่สรรพคุณ มันก็มีเยอะนะครับผมโดยเฉพาะทางการเกษตรเนี่ย นะครับ ใบไม้ตัวที่สองที่ผมจะพูดถึงก็คือ ใบมะขามเทศ ซึ่ง เป็นพืชตระกูลถั่ว เหมือนกับใบก้ามปู เหมือนกับปอเทือง นะครับผม คุณภาพลักษณะของใบใกล้เคียงกันหมดนะครับผม เอามาทำปุ๋ยหมักก็มีธาตุไนโตรเจนสูงเหมือนกันกับใบก้ามปูนะครับผมแต่ยังไม่ค่อย มีคนเอาไปใช้ประโยชน์กันมากนักอาจจะเป็นเพราะว่า นักวิชาการหรือสื่อต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยเผยแพร่เรื่อง ใบมะขามเทศนะครับผมหรือเขาอาจจะมองว่าใบมะขามเทศเนี่ยมันหายากกว่าใบก้ามปูหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับผมแต่ถ้าเรามีสวนมะขามเทศเนี่ย เราเอาเอามาใช้ประโยชน์ได้ง่ายเลย นะครับผม เราจะเอามาทำลักษณะเดียวกับใบก้ามปูนะครับผมคือเอาไปหมักทำปุ๋ย นะครับผมเราก็จะได้ประโยชน์จากใบมะขามเทศนะครับผม อย่างแปลงของผมเนี่ยเป็นสวนมะขามเทศอยู่แล้วนะครับผม ผมก็จะเอาส่วนหนึ่งไปหมักทำปุ๋ย อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ผมก็จะปล่อยให้มันร่วงหล่นตามพื้น ให้มันย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย นะครับผม เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับแปลงที่เราปลูกอยู่ นะครับผมเราจะมาดูกันนะครับผมใบมะขามเทศ ที่มันร่วงตามพื้นเนี่ยนะครับ ใบมันหนามาก นะครับผมเนี่ย เนี่ยบางส่วนก็ย่อยสลายแล้วบางส่วนก็อยู่ข้างบนนะครับมันจะทับถมไปแบบนี้นะครับผมมันจะช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน นะครับผม พอใบมะขามเทศเนี่ยมันมีความชื้นอย่างเงี้ยผมเพิ่งรดน้ำไป นะครับผม พอใบมะขามเทศมีความชื้นเนี่ยจุลินทรีย์ก็จะทำงานนะครับผมจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยก็จะทำงานก็จะมาทำการย่อยใบมะขามเทศนะครับผม การย่อยเนี่ยไม่เกินสองเดือนนะครับผมใบมะขามเทศเนี่ยก็จะกลายเป็นดินนะครับผมเป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุ เพิ่ม ให้ ให้ดินเนี่ยมีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันจะมีธาตุอาหารจากใบมะขามเทศนะครับผมโดยใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ซึ่งมันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผม สิ่งที่ เขายังไม่ค่อยเอามาใช้กันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าเขายังไม่เข้าใจว่าใบมะขามเทศเนี่ยคุณภาพ หรือมันเป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนกับใบก้ามปูนะครับผมเพราะฉะนั้นใน Lazada เนี่ยยังไม่เห็นมีใครเอามาขาย เกี่ยวกับใบมะขามเทศนะครับผมแต่คุณภาพของมันเนี่ยเหมือนกันกับใบก้ามปูนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีสวนมะขามเทศนะครับผม จะเอา กวาดใบมะขามเทศไปขายเอาไปหมักทำปุ๋ยไว้ใช้เองหรือจะเอาไปหมักแล้วไปผสมกับดินปลูก ก็ได้นะครับผม แล้วทีนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีซื้อ ดินที่ผสมใบก้ามปูหรือดินที่ผสมกับใบมะขามเทศเนี่ย นะครับผมถ้าเราไปดูดินแล้ว มันมีการผสม แล้วยังเห็นใบก้ามปูหรือใบมะขามเทศแบบเป็นใบๆอย่างนี้อยู่นะครับผมอันนี้มัน มันจะไม่มีธาตุอาหารอยู่นะครับผมที่บอกว่ามีไนโตรเจนเยอะเนี่ยมันก็ยังจะไม่ได้ประโยชน์นะครับผม การที่ ใบมะขามเทศหรือใบก้ามปูจะให้ประโยชน์เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ก่อนนะครับผมมันถึงจะกลายเป็นปุ๋ย แต่ถ้าเห็นเป็นใบๆอยู่ในถุงดินขายเนี่ย มันก็แค่ช่วยเพิ่ม ช่องว่างในดิน นะครับช่วยความโปร่งให้ดินแค่นั้นเอง ออกซิเจนหรืออากาศเนี่ยมันจะเข้าไป หารากหา หารากทำให้รากเนี่ยมีโอกาสได้ อากาศเนี่ยพวกออกซิเจนเนี่ยง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมแต่จะไม่ได้ธาตุอาหารนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อดินดินปลูกที่ เป็นใบก้ามปูหรือใบมะขามเทศเนี่ย ให้ซื้อแบบดินที่เขาหมักแล้วนะครับผมดินที่เขาหมักต้องเขียนว่าหมักเป็นใบก้ามปูแล้วนะครับผมถ้าเห็นว่ามีใบยังเป็นใบอยู่ใน อยู่ในถุงดินอยู่เลยอันนั้นอย่าไปซื้อนะครับผมมันแค่ช่วยความโปร่งในดินแค่นั้นเองทำให้ดินร่วนซุยแค่นั้นเองนะครับผมอย่างอื่นธาตุอาหารจะไม่มีนะครับครับผม ที่บอกว่าจะได้ไนโตรเจนเยอะก็จะไม่มีนะครับผมมันต้องผ่านกระบวนการหมักก่อนกระบวนการย่อยสลายก่อนเพราะฉะนั้น การจะเอาใบก้ามปูหรือใบมะขามเทศไปใช้ประโยชน์เนี่ย ให้เพื่อนๆ ต้องหมักก่อนนะครับผมมันจะมีธาตุอาหารนะครับผมถ้าไม่ผ่านกระบวนการหมักเนี่ย นะครับผมถ้าไม่ผ่านกระบวนการหมักเนี่ย มันก็จะไม่ย่อยสลายและมันยังไม่เป็นปุ๋ยมันก็แค่เป็นอินทรีย์วัตถุเพิ่มความโปร่งในดินแค่นั้นเองนะครับผม ก็รู้จักกันทั้งสองตัวแล้วนะครับผมทั้งใบก้ามปูและใบมะขามเทศนะครับผม ก็ก็แค่ฝากไว้เฉยๆว่า เวลาจะซื้อดินปลูกนะครับผมสำหรับเพื่อนที่อยู่ในเมืองเนี่ย ต้องซื้อ ดินปลูกที่ผสมใบก้ามปูที่ผ่านการหมักแล้วนะครับผม ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับผม และถ้าเพื่อนๆปลูกมะขามเทศมีต้นมะขามเทศอยู่นะครับผมก็สามารถเอาใบมะขามเทศเนี่ยมาใช้ประโยชน์ลักษณะเดียวกันกับใบก้ามปูได้เลยนะครับผมคุณภาพทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับผมเพราะเป็นพืชตระกูลถั่วแบบเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าใบก้ามปูมีประโยชน์ ทางการเกษตรอย่างเดียวให้ไนโตรเจนสูงอย่างเดียวใบมะขามเทศ ก็ให้ประโยชน์เหมือนพืชตระกูลถั่วเหมือนปอเทืองทุกอย่างนะครับผมเหมือนใบก้ามปูนะครับผมเพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็แค่ ฝากเพื่อนๆ ให้เอาใบมะขามเทศมาใช้ประโยชน์นะครับผม ถ้าเรามี อยากจะทำดินปลูกผสมดินปลูกขายก็ใช้ใบมะขามเทศได้นะครับผม